รอคิวครับ ฟืนรอคิวให้พี่นับกินก่อน ฟืนนั่งรอ อ่ะ นั่งรอลูก นั่งรอพี่นัท อ่ะ นอนรอแล้วคราวนี้ ให้พี่นับกินเสร็จก่อน อ่ะ อ่ะ ฟืนนอนรอ นอนรอนะครับ หลับรอเลยคราวนี้ หลับรอแล้ว อ่ะ ให้พี่นับกินก่อน อ่ะ นับกินเสร็จแล้ว เอาฟืน ฟืนกินได้ โอเค ขอบคุณครับ อ่ะ หนูกินคราวนี้ โอ้ ลูกชายแม่น่ารักจริงๆเลย อ่ะ ฟืนกิน นะ ฟืนกินอร่อยจังเลยครับ ไม่แย่งกัน ไม่ทะเลาะกัน อืม อ่ะ อร่อย อร่อย อ่ะ อ่ะ ฟืนอิ่มยัง ให้ ให้ใส่ลงไปกิน ฟืนอิ่มยัง